รีวิว แบบดิบๆ Power Bank ใช้งานมาแล้ว สาม ปี แต่ไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับ ใช้เฉพาะ บางเวลาที่จำเป็น ที่ปลั๊กไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไม่ได้อยู่ใกล้เรา เช่นไปไร่ไปนา ไฟดงไฟดับ หรือ ไปที่ที่เรา ไม่สะดวกที่จะชาร์จแบตปลั๊กไฟทั่วไปนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นไม่ใช่ของเราอาจจะเป็น ไปนั่งเล่นอยู่วงอยู่วัดอะไรประมาณนี้นะนะ หรือไปตามบึงตามหนองอะไรเนี่ยเนี่ยเลย แบตลูกหนึ่ง อะแดปเตอร์แปลงไฟลูกหนึ่งภายในก็คือ ผมเอามา ทำวงจรใหม่นิดนึงแต่เป็นวงจรดิบนะครับ ใส่ไดโอดเข้าไปนะครับ ใส่ฟิวส์ด้วยข้างในมีฟิวส์ด้วยมีไดโอดด้วยนะครับ มันก็ ไม่ยากนะครับทำ ใช้งานมาแล้วสามปีครับ แบตลูกนี้ สี่สิบห้า แอมป์นะครับ นี่เห็นไหม สี่สิบห้า สี่สิบห้าแอมป์ชั่วโมง สิบสองโวลต์อ๋อลืมบอก อันนี้ก็ต้องเป็นของไฟสิบสองโวลต์นะครับอ่า สิบสองโวลต์สี่สิบห้าแอมป์ ครับ ประมาณนี้ครับอุปกรณ์ก็ไปตามภาพเลย สายไฟสองเส้น ใครอยากจะ safety หน่อยก็ไปหา ไส้กงไส้ไก่กระดูกงูอะไรใส่เอาเองนะครับของผมก็จะเปลืองๆหน่อยเปลืองงบหน่อย นี่หัวคีบก็ แบบแข็งอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องไม่ไม่กันน้ำหรอกแต่ว่ามัน พลาสติกมันแข็งนะครับ ป้องกันแรงกระแทกได้ระดับหนึ่งนะครับแต่อย่าไม่ถึงกับว่าค้อนทุบไม่แตกนะครับ นี่แหละ พอได้ใช้ครับ ทำมาใช้มาแล้วสามปีนะครับก็ ยังไม่พังนะ ใช้งานดีครับตัวนี้เป็นชาร์จสามแอมป์ เอาพุตสามแอมป์นะครับ อืมเอาพุตสามแอมป์ มีทัชสกรีน เปิดปิดด้วยนะฟึบนะเห็นไหมไฟดับเปิดนะไฟเข้านะครับ โอเค ใครที่ กำลังค้นหาอยู่คลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบได้ครับ